สวัสดี ท่านวันชัยเกิดวิโภชนะครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านมากครับที่สละเวลา ที่มาให้สัมภาษณ์ข้อมูลเราในวันนี้นะครับ ทางเรานะครับนิสิตปริญญาโทสาขาบริหารการศึกษานะครับ ก็มีความตั้งใจนะครับที่จะมาหาข้อมูลนะครับเกี่ยวกับการบริหารงานของสำนักงานเขตพื้นที่กำแพงเพชร ก็ในขอบข่ายของงานนะครับที่จะสัมภาษณ์ในวันนี้นะครับก็หนึ่งก็คือการบริหารงานด้านวิชาการนะครับการส่งเสริมงานวิชาการ ในในแนวทางของสพมกำแพงเพชรนะครับสอง กรอบกรอบการทำงานของงานบริหารงานบุคคลนะครับแล้วก็กรอบการทำงานของศึกษานิเทศ ก็จากที่ผมได้เล่าให้กับเพื่อนๆฟังนะครับว่าจังหวัดกำแพงเพชรเราเนี่ยมีโรงเรียนมัธยมเนี่ยที่มีชื่อเสียงหลายโรงเรียนนะครับโดยเฉพาะในในปีนี้เราเราได้ตั้ง โรงเรียนจุฬาภรณ์ด้วยนะครับผอครับ ก็เลยอยากจะให้ผอ บอกถึงแนวนโยบายที่ผอได้ดูแลในการส่งเสริมงานด้านวิชาการให้กับเพื่อนได้ได้รับรู้
เป็นหน่วยงานทางการศึกษาหรือว่างานวิชาการเป็นหัวใจหมดแล้วนะครับ หัวใจหลักในการทำงาน ก็ โรงเรียนของ โรงเรียนมัธยมเนี่ย นะผมอยู่ทั้งประถมมัธยมมา โครงสร้างการทำงานมันจะไม่ต่างกันนะครับงาน งาน ภาระงานมีสี่งานเหมือนกันนะครับของประถมมัธยมบางคนว่าต่างกันว่าประถมมัธยมต่างกันจริงๆไม่ต่าง นะครับงานวิชาการ งานวิชาการงานบริหารงานบุคคลงานงบประมาณและงานบริหารทั่วไปเหมือนกันบนสำนักงานเขตก็เหมือนกัน บนสพทก็เหมือนกันเพียงแต่ว่า ก็จะแตกแยกย่อย ไปต่างๆบนสำนักงานเขตก็จะมีเป็นกลุ่มครับเป็นกลุ่มภารกิจ แต่บางกลุ่มก็ อย่างงานวิชาการเนี่ย นะครับงานวิชาการเนี่ย งานหลักที่อยู่ที่กลุ่ม นิเทศติดตามและประเมินผล กลุ่มนิเทศ มีสนที่จะช่วยดูแล ช่วยในการขับเคลื่อน และอีกส่วนหนึ่งจะไปอยู่ที่กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา มันก็จะกระจายแทรกเข้าไป งานบุคคล บุคคลของโรงเรียน ของเขตพื้นที่เราต้องอธิบายให้เข้าใจว่าเขตพื้นที่ก็จะมีงานบุคคล กลุ่มกลุ่มบริหารงานบุคคลกลุ่มพัฒนาบุคลากร และอีกส่วนนึงก็จะมีกลุ่มกฎหมายคดีที่นิติกรอยู่ ต่อไปก็เป็นงานงบประมาณใช่ไหม งานงบประมาณก็ หลักๆก็คืองานกลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ของเขต บางตัวก็จะมีอยู่ที่ส่วนที่กลุ่มนโยบายและแผนบางส่วนก็อยู่ที่ หน่วยตรวจสอบภายใน ฉะนั้นงาน งานสี่งานตามกฎหมายเนี่ย สวทก็เช่นเดียวกัน สวทก็แบ่งเป็นสำนักเหมือนกัน แต่ว่าสำนักเคยแบ่งซอยย่อยไป ก็ลงมา ที่เขตที่กันลงไว้ที่โรงเรียนแต่มันก็ไม่พ้นงานตามกฎหมายคืองานสี่งาน งานนี้เราต้องเข้าใจว่า ระหว่างเขตพื้นที่กับโรงเรียนเป็นอย่างไร แล้ว ตอนนี้ เมื่อกี้ถามงานวิชาการ การขับเคลื่อนงานวิชาการก็ หลักๆก็คือกลุ่มนิเทศ บางส่วนก็อยู่ที่กลุ่มส่งเสริม นิเทศก็เรื่องการจัดการเรียนสอนการสอน เกี่ยวกับเรื่อง พวกเนื้อหาสาระวิชาต่างๆนโยบายเกี่ยวกับเรื่องให้ครูส่งเสริมให้ครูไปดำเนินการจัดการเรียนสอนพัฒนา มันจะมีงานเกี่ยวข้องกับงานวิชาการไม่ได้อยู่ที่งานส่งเสริมบุคคลว่าเรื่องการพัฒนาบุคลากร เรื่องการอบรมพัฒนามันก็ต้องเชื่อมโยงกันระหว่าง กลุ่มนิเทศกับกลุ่มนี้ไปแล้วเก็บข้อมูลร่วมกัน และอีกส่วนหนึ่งก็อยู่ที่ ส่งเสริมการจัด ซึ่งเกี่ยวข้องกับตัวเด็ก เรื่องพัฒนาเด็กกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องทั้ง ประชาธิปไตย งานอนามัยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง มันก็จะสอดรับสอดคล้องกัน วันนี้ทำอย่างไรที่จะ ให้ อย่างที่บอกเมื่อสักครู่ว่าโรงเรียนประถมมัธยมไม่มีต่างสิ่งงานตอนนี้ มัธยมเนี่ยจะดีอยู่อย่างคือมัธยมเป็นโรงเรียนที่มีห้องเรียนขนาดใหญ่ แล้วครูก็จะมี ประสบการณ์มีความสามารถ นั้นส่วนสำนักงานเขตเนี่ย เขาจะเป็นฝ่ายส่งเสริมสนับสนุน บางทีเราก็ต้องรู้ว่าด้วยศักยภาพของ ของศึกษานิเทศเรา ถ้าในเชิงลึกถึงวิชาการเนี่ยบางทีไปสู้โรงเรียนเขาไม่ได้ เราจะหาวิธีการยังไงเราจะพูดกับสารนิเทศเราจะทำยังไงที่จะ ไปกระตุ้นให้เขาเกิดการที่จะพัฒนาที่จะทำงาน เข้าสู่เป้าหมายที่ ที่เราต้องการตามเป้าหมายที่ทางสวททางหน่วยงานเขาสกัด ให้มา สิ่งสำคัญคือการสื่อสารและพูดคุย ในเรื่องของ ในเชิงลึกวิชาการและสู้ไม่ได้แต่เรื่องของ ที่จะทำยังไงที่จะจูงใจให้เขา ได้ทำในเชิงวิชาการที่บอกว่า สิ่งสำคัญคือสนเนี่ยต้องเป็น เป็นแบบอย่าง ในการพูดคุยทำยังไงให้เขาเชื่อมั่นเชื่อถือ
ก็ในส่วนของงานที่สพมนะคะมีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรที่เป็นเป็นปัญหาที่ที่ต้องเจอ
ปัญหาเหรอ
ค่ะ
ปัญหาถ้าขับเคลื่อน พูดนะพูดจะกระทบกับคนอื่นนะ ปัญหาของเราถ้าจะไม่มีนะถ้างานของเราเองนะ คือที่มันเป็นปัจจุบันก็คือเรื่องของ ของงานที่เราต้องทำงานตามตามนโยบาย เราต้องการ ให้สวท จัดนโยบาย หลักๆมาให้เราเลย
อืม
แล้วให้เรามาดำเนินการเอง
ค่ะอยากให้ท่านฝากถึงผู้บริหารยุคใหม่นะคะที่อย่างพวก ดิฉันที่จะเข้ามาเป็นนักบริหารเนี่ยค่ะมีข้อคิดอะไรเล็กน้อยอะค่ะ
ผู้บริหารรุ่นใหม่นะ
ค่ะ
ก็ ที่จริงแล้วเรื่องทฤษฎีต่างๆเราก็เรียน ใช้ทฤษฎีบริหารต่างๆมาใช้แล้วก็ปรับใช้เอา โพสขอบเอยอะไรที่เราจะมาใช้จะใช้ของ หลักธรรมของพุทธศาสนา ที่ผมจะใช้หลักๆคือ สัพพธรรมเจ็ด ผมคงประมาณเราต้องรู้จัก รู้จักคนรู้จักคนรู้จักต่างๆ เพราะว่าการไปเป็นผู้บริหารเนี่ย ถ้าเราเป็นผู้งานอย่างเดียวนะเราไม่เอาคนไม่รู้จักคน งานเราก็โอกาสสำเร็จก็ยาก
ความรู้ดีๆนะคะแล้วก็ประสบการณ์ของท่านผอสพมกำแพงเพชรนะคะวันนี้เราก็ทางกลุ่มของเรานะคะก็ขอขอบคุณ ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับความรู้แล้วก็แนวคิดทักษะที่ดีแล้วก็ที่ได้สร้างประสบการณ์ของพวกเรานะคะเป็นแนวทางในการดำเนินงานแล้วก็ขอบคุณอีกครั้งสำหรับบุคลากรที่เราต้องไปสอบรมเนาะที่ท่านให้ความอนุเคราะห์ค่ะแล้วก็
ผมขอเดินเก็บข้อมูล
ได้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 ครับ
เราก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งค่ะขอขอขอบคุณค่ะ
ได้ไป เพราะว่าจะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านสนธัญวดีภาคเพียรนะครับเป็นผู้อำนวยการ
อาหาร
เอ่อวันนี้นะครับเรามาสัมภาษณ์นะครับท่านผู้อำนวยการศึกษานิเทศนะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากำแพงเพชรนะครับ ก็ผมอยู่ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากำแพงเพชรนะครับเป็นครูอยู่ที่ทางศึกษาวิทยาคม ก็ได้รู้จักแล้วก็มาคุ้นนะครับก็ เคยเห็นนะครับการทำงานของสนนะครับก็อยากจะสัมภาษณ์นะครับข้อมูลแล้วก็นำไปพัฒนาแล้วก็ไปบอกกล่าวกับเพื่อนๆในสาขาบริหารการศึกษานะครับว่าที่กำแพงเพชรเนี่ยเรามีการทำงานเกี่ยวกับการนิเทศติดตามอย่างไรบ้างครับ ก็อยากจะให้ท่านสนพูดถึงแนวทางในการสนับสนุนครู ในการนิเทศติดตามของสพมกำแพงเพชรนะครับ
สวัสดีนะคะ ในเรื่องของความเป็นศึกษานิเทศเนาะ ศึกษานิเทศก่อนอื่นต้องมองเข้าใจของบทบาทหน้าที่ของศึกษานิเทศก่อนว่าศึกษานิเทศเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็คืออ่าเป็นผู้ที่เหมือนผู้ทำหน้าที่นิเทศแนะนำแล้วก็ชี้นำกระตุ้นแล้วการ ทั้งครูแล้วก็ผู้บริหารเนี่ยนะคะให้เกิดความรู้เกิดความตระหนักเท่านั้นเรามีหน้าที่เพียงแค่นิเทศแนะนำเป็นเพื่อนเป็นเป็นคู่คิดคู่พาทำนี่คือบทบาทหน้าที่ของศึกษานิเทศแล้วก็ในถ้าในส่วนของศึกษานิเทศของกำแพงเพชรของสพมกำแพงเพชรเนี่ยทุกคนก็จะรู้บทบาทหน้าที่ของตัวเองก็จะต้องมีหน้าที่ชี้แนะชี้นำเหมือนอย่างที่อย่างสมัยก่อนศึกษานิเทศเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องมีความเป็นกัลยาณมิตรในการนิเทศอันนี้ตอนนี้เราก็ต้องใช้คำนี้มาตลอดในความเป็นกัลยาณมิตรนะคะก่อนเพราะว่าการที่เราจะเข้าไปนิเทศคุณครูนะคะพาสู่ครูสู่การพัฒนาได้หรืออะไรได้เนี่ย เราก็ต้องอาศัยความเป็นกัลยาณมิตรการชี้นำแนะนำไม่ได้ชี้นำโทษทีชี้แนะแนะนำเป็นเพื่อนคู่คิดให้กับคุณครูทำอย่างไรที่จะพาคุณครูสู่เป้าหมายในคุณภาพที่เราต้องการได้
สิ่งที่ท้าทายที่สุดนะครับของการทำงานศึกษานิเทศที่ผ่านว่าก็คืออะไรครับ
สิ่งที่ท้าทายเนี่ยที่ถ้าสำหรับในมุมมองพี่นะพี่มองว่าการสามารถเข้าถึงคุณครูนี่คือสิ่งที่ท้าทายเข้าถึงครูอย่างแต่อย่างนโยบายหรือแนวความรู้หรือหลักการอะไรต่างๆในการที่เราจะทำหน้าที่ศึกษานิเทศเนี่ยพี่ว่าทุกคนเนี่ยศึกษานิเทศทุกคนเนี่ยได้หมด มีความรู้ศึกษานิเทศคนมีความรู้ มีประสบการณ์มีประสบการณ์จากโรงเรียนจากการสอนจากการอะไรต่างๆแล้วก็มามามาพอเข้าสู่ตำแหน่งเขาจะนำพวกนี้มาใช้ได้แต่สิ่งสำคัญคือทำอย่างไร ถึงจะเข้าใจครูให้ครูยอมรับให้คุณครูให้ผู้บริหารเนี่ยเห็นสอนอแล้วรู้สึกว้าวไม่ใช่อย่างสมัยก่อนว่าเห็นสอนอแล้วก็ปักป้ายไม่มันจะไม่มีแล้วที่นี่ก็ไม่มีนะคะเพราะเราใช้ใจแลกใจในการที่จะทำให้ครู ยอมรับอย่างนี้นี่คือสิ่งที่ท้าทายเราทำยังไงให้คุณครูยอมรับเนี่ย
อันนี้อันนี้ตรงกับคำชมท่านผอเขตเมื่อวานเลยนะครับว่าศึกษานิเทศที่นี่มีทักษะพิเศษในการพูดโน้มน้าวครูนะครับให้มาร่วมกันทำงานร่วมทำโครงการร่วมกันนะครับโอเคมากเลยครับในส่วนของในการช่วยให้ครู ครูยุคเก่าๆที่เขาไม่ไม่ไม่ถนัดเรื่องของเทคโนโลยีครับทางงานนิเทศติดตามเราเนี่ยมีการช่วยเหลือเขาทางด้านไหนบ้างครับ
อ๋อถ้าถ้าเป็นเรื่องเทคโนโลยีก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องทำความเข้าใจเราจะมีองค์ความรู้เราจะต้องเหมือนเราต้องรู้ว่าศึกษานิเทศทุกคนไม่ได้เก่งเก่งด้านแต่ก่อนที่เราจะออกโรงเรียนเนี่ยเราจะต้องทำให้ศึกษานิเทศของเราทุกคนเนี่ยรู้ทุกเรื่องรู้ทุกด้าน
อืม
ก่อนเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปทำอะไรให้ใครสักคนเขามีความมั่นใจศึกษานิเทศทุกคนเนี่ยเขาก็จะ จะฝึกจะมีทักษะมีความรู้ในเรื่องนั้นๆในเรื่องในเรื่องเทคโนโลยีก็เหมือนกัน เอ ไอ ก็เหมือนกันก่อนที่เราจะไปสร้างให้คุณครูเนี่ยเราก็จะมีความรู้ความสามารถด้านนี้แล้วเมื่อเราไปถึงโรงเรียนก่อนอื่นเราต้องเข้าใจในบริบทของคุณครูของครูคนนั้นของแต่ละโรงเรียนไม่เหมือนกันถูกไหมบริบทแต่ละปัญหาหรือว่าเรื่องที่เขาต้องการเนี่ยจะไม่เหมือนกัน
ใช่
เราเมื่อเราไปโรงเรียนเนี่ยเราจะไม่มองว่าอ่าเรามีองค์อย่างเงี้ยเราจะไปใส่เขาเลยไม่ได้ นะคะศึกษานิเทศทุกคนต้องไปมองว่า คุณครูแต่ละโรงเรียนเนี่ยมีความต้องการอย่างไรมีพื้นฐานอย่างไรแล้วเขามีความต้องการอย่างไรพื้นฐานเขาอาจจะไม่ดีแต่เขาอาจจะมีความต้องการสูงหรือพื้นฐานเขาอาจจะมีแล้วแต่เขาไม่มั่นใจแล้วเขาก็อาจจะมีความต้องการที่จะในเรื่องของความรู้ตัวนี้เมื่อเราศึกษาบริบทพวกนี้หมดแล้วเรามีความเข้าใจแล้วเราก็จะแบ่งหน้าที่ว่าถ้าเป็นอย่าง เคสนี้นะกลุ่มนี้นะควรจะเป็นคนลักษณะไหนเข้าไป ทีนี้คนที่ตรงกับความต้องการที่พี่บอกว่าสิ่งสำคัญคือเราต้องรู้เขารู้เราเรารู้คุณครูปุ๊บเรารู้ตัวตนพอเราเข้าไปเราใช้วิธีการพูดวิธีการโน้มน้าวแล้วก็นำความรู้เข้าไปสู่ทั้งการสอบถามก่อนแล้วก็อยากได้อะไรอยากเพิ่มอะไรแล้วเราก็พา
อืม
ที่ดีว่าถ้าทำอย่างเงี้ย ต่อให้สิบ เอ ไอ ร้อย เอ ไอ ก็เราก็พาคุณครูไปสู่เป้าหมายได้ เนี่ยแต่ถ้าคุณครูที่เขามีความเก่งด้านนี้แล้วเราก็แนะนำในเรื่องของอ่าสื่อเทคโนโลยีตามที่มันลอยฟ้าอยู่แบบว่าเว็บไหนอะไรไหนเนี่ยเราก็จะพูดคุยแนะนำอ่าแนะนำเพิ่มเติมบางทีเขาอาจจะไม่มียังไม่อยากรู้ในเวลานี้ในเรื่องอื่นหรือว่าเขาอยากจะรู้เรื่องนี้ในเวลาอื่นเราก็แนะนำเขาได้ถ้าแนะนำก็อย่างเงี้ยมันก็จะ
แนะนำ
เขาก็จะพาไปได้
ดีมากครับ ในอนาคตนะครับที่สนคิดว่า ทิศทางในการทำงานของศึกษานิเทศจะเป็นอย่างไร
ในเรื่องของการอ่าณวันนี้นะคะ
ครับ
ที่ที่มั่นใจว่าสังเกตของที่ทุกคนเนี่ย มีความพร้อมนะคะแล้วก็ลองสามารถที่จะทำความเข้าใจกับนโยบายต่างๆได้หมดเพราะฉะนั้นทิศทางไม่ว่าจะมีอะไรมาเราสามารถไปได้อย่างในยุคปีนี้มันจะในเรื่อง เอ ไอ ใช่ไหมคะจากประสบการณ์ปีที่แล้วหรือว่า ในเรื่องของการพัฒนาคุณครูในเรื่องของพาครูทำในของปีที่แล้วเรามีความพร้อมแล้วพอมาปีนี้พอเรารู้ว่าอ่าเขาต้องการในเรื่องของเทคโนโลยีเรื่อง เอ ไอ เนี่ยครูสายทุกคนก็จะต้องทำความเข้าใจแล้วก็พาคุณครูไปได้เพราะนั้น แนวโน้มเนี่ยอะไรมาทุกเรื่องเราไปได้หมด
สุดท้ายนี่อยากจะให้ท่านศึกษานิเทศฝากถึงเพื่อนๆนะครับที่จะมาเป็นผู้อำนวยการหรือว่าจะเป็นผู้บริหารโรงเรียนในอนาคตเกี่ยวกับการบริหารงานวิชาการเนี่ยในมุมมองของท่านศึกษานิเทศเนี่ยว่าว่าในตัวท่านผู้ที่จะมาเป็นผู้อำนวยการจะต้องอย่างไรบ้าง
ในเรื่องของความรู้ความสามารถในด้านงานวิชาการพี่คิดว่า ผู้บริหาร ที่สามารถขับเคลื่อนทางโรงเรียนได้และเป็นที่ยอมรับเนี่ยจะต้องมีทั้งหลักวิชาการแล้วก็หลักบริหาร นะคะนี่ในหลักบริหารเนี่ยมันอยู่ที่เทคนิคของแต่ละคนที่สามารถจะพาไปได้เทคนิคและก็ระเบียบในเรื่องของทางการเงินทางการอะไรเงี้ยพี่คิดว่าอันนั้นอ่ะเป็นเทคนิคที่ตัวเอง สามารถไปเรียนรู้ได้แต่ถ้าเป็นเรื่องของงานวิชาการ คนที่จะเป็นผู้บริหารที่มั่นใจว่าต้องมีความรู้พื้น และความเป็นครูที่รู้ในเรื่องของแผนในเรื่องของ เรื่องการวิชาการทุกอย่างการวัดประเมินผล การออกแบบการจัดการเรียนรู้วิธีการเทคนิคต่างๆตัวเนี้ยมันจะต้องเป็นประสบการณ์ที่สร้างสมมาตั้งแต่สมัยเป็นครูแล้วก็ต้องมีตัวเนี้ยไปเมื่อมาสู่เข้าสู่ตำแหน่งแล้วเนี่ยเอาตัวนี้ไปเป็นหลัก หลักในเรื่องของการทำงานด้านวิชาการที่คิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมาก นะคะเป็นเรื่องสำคัญมากถ้าเกิดว่า ทุกคนอยากเป็นผู้บริหารแต่ถ้ายังยังไม่แข็งในเรื่องนี้ก็เหมือนกับเป็นตัวที่ให้ไม่สามารถที่จะพาเนี่ยไปสู่เป้าหมายในการพัฒนาได้เวลาพูดเรื่องงานวิชาการถ้าเกิดผู้บริหารสมมติเราไปเจอสักคนเป็นผู้บริหารเพราะว่าเอาให้เราเลยลองทำเลยคุณครูทำเลยอย่างเงี้ยความไม่มั่นใจใน ในที่เขามองเนี่ยมันที่คุณครูมองเนี่ยมันจะไม่เกิดแต่ถ้าผู้บริหารเนี่ยมีความแม่นแน่นแล้วก็มั่นใจ ในเรื่องของงานวิชาการพี่คิดว่าเป็นส่วนสำคัญที่สุดที่จะสามารถเป็นผู้บริหารที่ดี
ในวันนี้นะครับเราได้เราได้ข้อมูลนะครับในการทำงานของงานส่งเสริมนะครับและงานนิเทศติดตามนะครับของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากำแพงเพชรนะครับก็ผมก็จะนำข้อมูลนี้นะครับไปเผยแผ่ให้กับทางสาขาบริหารการศึกษานะครับให้เพื่อนๆได้รู้ถึงกระบวนการการทำงานของฝ่ายนิเทศของสพมกำแพงเพชรเรานะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผอ.กลุ่มนิเทศนะครับที่ได้มาให้ความรู้นะครับแล้วก็ข้อมูลดีๆนะครับแล้วก็ ในอนาคตนะครับถ้ามีอะไรให้ทางมหาลัยนเรศวรหรือว่าทางผมนะครับได้ช่วยเหลือก็ยินดีครับขอกราบขอบพระคุณมากครับ
ได้ ได้
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากำแพงเพชรนะครับอยู่กับท่าน ศึกษานิเทศฐานิตาแก้วสิงห์นะครับวันนี้อยากจะถาม ความรู้สึกนะครับที่มีต่อผอ.ธนดีทัพเทียนครับในการทำงานของกลุ่มนิเทศนะครับ
ขอแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะ
ครับ
ก็คืออยู่ด้วยกันนะคะตั้งแต่ผอตาดีเป็นศึกษานิเทศและเป็นผอกลุ่มค่ะตอนนั้นนะคะเรียกได้ว่าพอเข้ามาทีแรกค่ะเมื่อ
ครับ
เจ็ดปีที่แล้วค่ะเจ็ดปีที่แล้วใช่ใช่ค่ะคือตอนนั้นก็ยังแบบอายุไม่มากเท่าไหร่นะคะแล้วด้วยความที่เราก็เป็นคนแบบเร็วอะเป็นเป็นเด็กแบบครูวิทย์ค่ะครูวิทย์ก็ทำทำอะไรเร็วตัดสินใจเร็วอะไรเงี้ยค่ะแล้วช่องว่างระหว่างวัยของสสนที่มันอยู่ในที่ที่อยู่มาก่อนกับไว้เนี่ยค่อนข้างที่จะมากเลยนะคะเรียกได้ว่าพี่ฝันนะเหมือนเป็นผอตาดีอะค่ะนี่ขอเรียกพี่พี่ฝันแล้วกันนะคะเป็นตัวกลางที่เชื่อมระหว่างเด็กสนรุ่นใหม่กับพี่ๆทั้งหมดของกลุ่มในอดีตอะไรเงี้ยค่ะคือคือเรียกได้ว่าเป็นศูนย์รวมใจเลยว่า
ดีเลย อ๋อ ครับ โอเคครับ
ทั้งข้างบน นะก็จะคุยพี่ฝันเด็กๆก็จะคุยพี่ฝันพี่ฝันเป็นตัวกลางที่ทำให้พวกเราค่ะเป็นกลุ่มเป็นก้อนทำอะไรไปไหนก็ไปด้วยกันพี่ฝันจะพูดประจำว่า มีอะไรให้บอกพี่มีอะไรให้บอกพี่ดังนั้นเนี่ยก็เลยจะตั้งแต่เข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะได้รับงานอะไรส่วนใหญ่อะค่ะ ในอดีตเนี่ยนโยบายที่มาใหม่ๆมันจะเป็นเรื่องวิทยาเทคโนโลยีเป็นหลักก็จะก็จะไปก็จะเจอเรื่องใหม่ๆตลอดแต่เราก็เป็นคนที่ชอบเรื่องใหม่อยู่แล้วแต่บางทีเราก็จะคิดไวไปไวอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
เขาก็จะบอกว่าคิดจะทำอะไรมีอะไรเล่าพี่ฟังก่อนเออเล่าให้พี่ฟังแล้วเขาก็จะบอกแล้วว่าเอออันนี้โอเคแล้วอันนี้ไปทำแบบนี้มานะทำอย่างเงี้ยทำมาทำให้เราแบบเหมือนเราอุ่นใจอะว่าเราจะทำอะไรมันก็จะมีมีแบ็คมีคนคอยสนับสนุนเราอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยค่ะ แล้วพอมา อันนั้นในอดีตเนาะพอมาเป็นผอกลุ่มอะค่ะ พี่ฝันก็จะบอกว่า คือแกไม่อยากเป็นทีแรกเนาะมันจะมีพี่ที่อายุมากกว่าแกหนึ่งท่านอยากให้เขาเป็นก่อนแต่แบบว่าพี่ยังไม่อยากเป็นพี่ยังสนุกกับการเป็นนิเทศอยู่เพราะว่าพอเป็นมิติของผอกลุ่มเนี่ยมันจะต้องรับงานฝ่ายบริหารเออแต่แต่ทุกคนก็บอกว่ามันถึงเวลาแล้วเพราะพี่เขาอีกอีกคนนึงมาอีกปีเดียวพอเป็นพี่ฝันเนี่ยพี่ก็จะช่วยน้องก็จะช่วยทุกคนก็บอกว่าพี่ฝันเหมาะแล้วพอแล้วที่จะเป็นอะไรเงี้ยทุกคนจะยินดีช่วยพอพี่ฝันเปลี่ยนมาเป็นผอกลุ่มเออคือพี่ฝันก็จะเป็นคนที่บริหารทุกคนในกลุ่มแบบ
อ๋อ
อยากให้ไปด้วยกัน เพราะว่ากลายเป็นอีกเจนหนึ่งอะไปก็อยากเป็นเจนกลางมีน้องใหม่เข้ามา
ครับ เหมือนเป็นตัวเชื่อมของของทุกๆเจน
ใช่ ใช่ค่ะเออคือคือ แกจะเป็นคนที่เข้าถึงทุกคนจะพิจารณาว่าใครควรจะอยู่ตรงไหนทำอะไร
ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ว่า คนนี้อยากทำอะไรก็ตามใจนะคะ คือแกจะมองว่าคนนี้เหมาะกับอะไรมากกว่าและควรจะอยู่กับใครใครต้องทำงานร่วมกับใครแล้วเราจะไปได้แล้วเราก็จะไปกับทุกกลุ่ม อันนี้คือความประทับใจของของที่มีต่อผอธานีทั้งในตั้งแต่เป็นเพื่อนร่วมงานกันมาแล้วก็มาเป็นผู้บังคับบัญชาค่ะค่ะ
อันนี้ในในฐานะที่ สนไบนะครับถือว่าเป็นศึกษานิเทศของเจนใหม่นะครับอยากให้สนไบฝากฝากถึง
ค่ะ
เพื่อนๆนะครับที่จะมาเป็นฝ่ายบริหารในอนาคตเนี่ยที่จะต้องไปสนไบลงไปประสานงานกับโรงเรียนกับผอผู้อำนวยการเนี่ยอยากจะฝากถึง คนที่จะมาเป็นผอในอนาคตไหมครับว่าว่าควรจะทำยังไงในเรื่องของงานวิชาการยังไง
คือถ้าด้วยความที่เราจะ contact กับเอ่อรองวิชาการกับผอเป็นหลักนะคะเวลาที่เรา contact ไปอะค่ะแล้วถ้าผอกับรองอะเขาเข้าใจกรอบงานทั้งหมดอะค่ะ เราก็จะคุยตรงกันได้ คือบางทีก็จะมีที่ติดต่อไปแล้วแล้วแบบว่า เดี๋ยวผมมอบงานนี้ให้คนนี้แล้วคุยคนนี้เลยคือผอ ไม่ได้เข้าใจกรอบงานทั้งหมดอะค่ะ คือพออายกตัวอย่างอย่างตอนนี้ค่ะเรื่องพิซซ่าเนาะเป็นเรื่องที่ต้องทำในหลายๆมิติทั้งการพัฒนาครูในการสร้างข้อสอบทุกๆสาระเอ่อให้เป็นพิซซ่าทั้งการเรียนการสอนก็ต้องทำพานักเรียนฝึกข้อสอบค่ะปรับการเรียนการสอนคือมาหลายมิติแต่ถ้าเกิดผอหรือท่านผู้บริหารทำงานแบบว่า ผมมอบหัวหน้างานคนนี้แล้วหัวหน้างานนะคะเขาเขาไปรวมครูทุกคนในเราให้ดำเนินงานทั้งหมดไม่ได้ค่ะแต่ถ้าผอกับท่านรองเนี้ยค่ะเข้าใจงานทุกคนก็จะรู้ว่ามิติเนี้ยเราต้องทำงานร่วมกันกับคุณครูยังไงอะค่ะก็ก็อยากจะได้พบนะคะได้ร่วมงานกับท่านผู้บริหารนะคะที่มี การบริหารงานจริงๆที่ไม่ใช่การสั่งการนะคะ ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านสนไบมากนะครับที่ได้ให้ข้อมูลนะครับผมก็จะนำข้อมูลนี้นะครับไปเผยแพร่ให้กับเพื่อนๆนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ในการบริหารงานในอนาคตต่อไปนะครับขอขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ